อันนี้นะครับก็เป็นน้ำที่ไหลออกมาจากโรงเรือนนะครับ ด้วยการที่เราระบายน้ำมาอย่างนี้ มีสองจุดนะฮะนั่นเป็นของฝั่งนั้น ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ต้องใส่บูทนะครับ ไม่งั้นน้ำกัดเท้าแน่นอน ตรงนี้ครับเราจะมีวาล์วระบายน้ำทั้งสองฝั่งเลย สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Sunny Plant อีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวซันจะแนะนำวิธีการยังไงที่เราใช้ระบายน้ำในโรงเรือนของเรานะฮะซึ่งโรงเรือนของเราเนี่ยเป็นโรงเรือนใหญ่นะอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตลอดนะครับ ว่ามันเป็นโรงเรือนใหญ่มันไม่ใช่แบบตู้อบบอนสีเล็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วระบบน้ำหรือว่าการระบายน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆอ่ะ คุณป๊อกกี้นะครับเจ้าของโรงเรือน <laughs> เขาก็วางแปลนแล้วก็ทำเรื่องของระบบน้ำไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะง่ายดายขนาดไหนนะฮะอันนี้นะครับเป็นโรงเรือนบอนสีนะครับ ซึ่งมันก็เป็นโรงเรือนอบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ปกติทุกคนน่ะจะเห็นว่าเราเราหล่อน้ำในโรงเรือนบอนสีตลอดเวลานะครับ ก็คือเราเปิดน้ำขังบอนสีไว้นั่นแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มีการระบายน้ำออกนะครับ ช่วงเย็นก็จะมียุงเยอะมากนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้น้ำมันน้ำมันแบบเหนียวเหนียว <laughs> น้ำมันนานแล้วนะฮะสองสามเดือน เดี๋ยวเราก็ระบายก็ทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวฝั่งนี้ก็ระบายด้วยนะครับ ตอนระบายน้ำเนี่ยเราจะเปิดเปิดโรงเรือนไว้เลย เพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นละไม่ค่อยร้อนอบอ้าวเท่าไหร่นะฮะแล้วเราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาอยู่ในนี้นานนะฮะก็เลยต้องเปิดไว้ วันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่พรหมพิมาน อันนี้พรหมพิมานที่ผ่านะฮะทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะจริงๆอะอยากได้รัศมีเงินด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีรัศมีเงินนะการผ่าพรหมพิมานผ่าอัปสรสวรรค์อะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้จะได้บอนประเภทนี้อยู่นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็ทำคลิปไปแล้วมั้งนะฮะลูกไม้ แล้วก็แยกลงกระถางทั้งหมด แล้วก็มีล่าสุดที่ผมทำไปอันนี้ต้นอะไรอ่ะอ๋ออันนี้น่าจะเหลืองกันตนานะ เหลืองกันตนาต้นไอจอมนะ จอมของเหลืองกันตนา เราเอามาไว้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เหลืองกันตนาสิ เหลืองล่าสุดที่เราพาไป <laughs> เหลืองบุษราคำนะฮะ อันนี้คือเหลืองบุษราคำนะครับ เอาไว้ตรงนี้ จอมเขานะฮะ น้ำนะครับ น้ำ อ่า ฝั่งนี้เนาะ เราระบายตรงกลาง ก็อยู่ประมาณไหน อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ระบายตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ให้ไหลไปตรงนู้นจริงๆอ่ะ มันจะลาด ลาดไปหมดเลยนะ อันนี้ฝั่งนู้นจะสูง แล้วก็ฝั่งนี้จะต่ำ แล้วก็น้ำก็จะไหลไปนู่นเลย การระบายน้ำนี่ก็จะใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ารู รูระบายมันเล็ก แล้วก็ น้ำมันก็จะค่อยๆไหลออกไป ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ฉีดน้ำ ค่อยๆฉีดน้ำไล่ทำความสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปต่อๆไปอาจจะเห็นน้ำที่สะอาดขึ้นนะฮะ เนี่ย น้ำมันก็จะไหลมาทางนี้แหละ ไปรวมกันตรงนู้น แล้วก็ไหลออกไปข้างนอก มาดูตรงนี้ อันนี้ก็คือนางใหม่นะครับ นางใหม่อยู่ในนี้แหละ ผมเพิ่งแยกลงกระถางเล็กๆ แล้วก็เขายังต้นเล็กอยู่ก็เลยอยากจะอบอีกสักพักหนึ่งนะฮะ อบอีกสักอาทิตย์หนึ่งให้เขาใบใหญ่กว่านี้แล้วค่อยเปิดถุงนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีพวกอย่างนี้นะ อันนี้คือต้นที่เราแบบ เปิดถุงนานแล้ว แล้วก็เปิดไว้เลย แล้วเขาก็จะมีแห้งบ้างนะครับ แต่เขาจะงอกขึ้นเรื่อยๆนะฮะ บางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะกังวลว่ามันจะไม่งอกนะครับ พวกบอนสีที่แบบ ไม่งอกทันเพื่อนอ่ะ แต่มันก็จะไล่งอกอยู่เรื่อยๆนะ อย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้ผ่ามาเกือบจะสามเดือนแล้วนะ <laughs> ได้ค่อยๆแยกทีละต้น ทีละต้น ทีละต้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแกะออกจากไอ้นี่ไง เราไม่ได้อบมันแล้วไง เพราะว่าเรา มันงอกรอบนึงที่แบบงอกเยอะๆ แล้วเราก็เลยถอดเอาถุงพลาสติกออกทั้งหมดเลย แล้วก็ปล่อยไว้เลย แล้วก็ ปล่อยอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเขาก็ค่อยๆทยอยงอกขึ้น อืม มันก็แห้งนะ แต่ว่าพอแห้งเราก็เอาลงจุ่มน้ำนะครับ ให้เขามี ดินเขาชื้นมาหน่อยนึง ยุคแรกๆเลยเนี่ยที่เราทำการผ่าหัวนะฮะ เราก็จะใช้ทรายผสมกับ ผสมกับหินภูเขาไฟนะฮะ ยุคแรกๆนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ทรายล้วน แต่ว่าทรายล้วนเนี่ย ทรายล้วนก็ ยากตรงเวลาเอาออกนั่นแหละนะ เอา จะถอนขึ้นมาปลูกอะเวลามันงอกแล้วมันก็จะดึงรากดึงอะไร แล้วทรายก็คมนะทำให้รากขาดนะครับ หลังๆเราก็ เดี๋ยวเราจะปลูกใส่อันนี้ ไอ้กระถางเล็กๆอะ กระถางสี่เหลี่ยมเล็กๆ มันจะได้เป็น เป็นชิ้นละหนึ่งกระถาง ชิ้นละหนึ่งกระถาง แล้วก็ปลูกด้วยทราย แล้วพอจะเอามาปลูกก็เอาไปลงในน้ำ ในถังน้ำ แล้วก็ทรายมันก็จะไหลออกหมดเนาะ แล้วเรามันก็จะเหลือแค่ต้นกับรากมันก็จะง่ายขึ้นนะฮะ แต่ว่าสำหรับการระบายน้ำครั้งนี้เราว่าจะ ไม่ทำความสะอาดดีมากนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ เพราะเท่าที่ดูนะเขาอยู่กับน้ำอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้แบบอยู่ได้อะไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นโรคไม่ค่อยเน่าไม่ค่อยอะไรนะฮะ แล้วก็เรื่องของ เพลี้ยของไรก็ ไม่ค่อยมีนะครับ มันก็โอเค แสดงว่ามันก็ปลอดโรคอยู่นะฮะ แต่ว่า บางคนถามว่าเป็นเป็นเพลี้ยเป็นไรเนี่ย เป็นเพลี้ยเป็นไรเป็นอะไรเงี้ยใช้อะไรบ้างใช้อะไรได้บ้างนะครับ คือ มันก็จะมีพวกยาฆ่าเพลี้ย แต่ผมก็ไม่รู้ยี่ห้อนะฮะ คือเคยใช้แล้วก็ไปขอเพื่อนเอานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เยอะ ก็มาฉีดเป็นต้นเป็นต้น แต่ถ้ามันเป็นหนักๆจริงๆอ่ะ ตัดใบทิ้งทั้งหมด แล้วก็เอาหัวไปล้าง แล้วก็มาปลูกใหม่เลย จะดีกว่า ก็คือเอาน้ำยา เอ้ย เอายายาฆ่าไรแดง ยาฆ่าเพลี้ยอย่างเงี้ยมาเป็นมาทำเป็นน้ำละลายใช่ไหม แล้วเราก็เอาหัวบอนที่เราจะจะนั่นอ่ะ ต้นที่มันป่วยนะ ก็ตัดทิ้งหมด เอาหัวบอนไปแช่เลยนะฮะ ไปแช่ในลา เพราะว่า ถ้ามันได้เป็นแล้วมันรักษาไม่หาย มันมันรู้สึกว่าพอฉีดปุ๊บ มันตายแล้วมันก็จะกลับมาใหม่ใช่ไหม เราก็เลยตัดหัวทิ้งเลยนะฮะ อันเนี้ยน้ำที่ไหลออกมานะครับ ไม่เหม็นเลย ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ จอกแหนเล็กๆอ่ะ เขาเรียกแหนเนาะ น่าจะเป็นแหนนะ อันเนี้ยเราไม่ได้หามาปลูกนะ มันมากับกระถาง มันมากับดิน มากับอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มากระจายอยู่ในนี้ แต่ก็ดี หลายส่วนก็บอกว่าดีนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าเราก็ ปล่อย ปล่อยให้เขาไหลไปกับน้ำนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็เกิดแถวนี้เองมั้ง เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันน้ำก็เยอะพอสมควรนะ ดีหน่อยมันเป็นสวนปาล์มแล้วก็ เป็นร่องปาล์มแล้วก็เป็นพวกทางปาล์มที่เราเก็บจะเอาทิ้งนะฮะ นี่อีกตรงหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูบนหลังคาเลยนะ เป็นพลาสติกที่หนามากเลยนะครับ นะครับ พอผม เมาส์แล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆน้ำก็แห้งแล้วนะฮะ เนี่ยน้ำก็จะแห้งเลย เห็นไหม น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสายยางมาฉีดไล่พวกเอ่อ พวกเศษผงเศษดินอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เขาไหลไปให้หมดนะฮะ ช่วงเย็นไม่ค่อยร้อนมันก็ทำได้แหละ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ ถ้าเราอย่างที่บอกนะครับ <laughs> ถ้าย้ายบอนสีได้ก็จะจะดีมาก แต่ว่าเราคงไม่ได้ย้ายเพราะว่า ไม่ได้ทำแบบไอ้ big cleaning ขนาดนั้นนะฮะ ก็ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวจะสรุปให้หน่อยนะครับว่าสำหรับใครที่ใช้โรงเรือนอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอนสีนะครับเป็นไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ตอนที่สร้างโรงเรือนนะก็เป็นแปลนแล้วก็เทพื้นปูนให้มันเอียงหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันระบายน้ำได้ง่าย คือเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องมานั่งไล่กวาดไล่อะไรอย่างนี้นะ ก็ปล่อยให้เขาน้ำไหลไปเลยนะครับ อาจจะกวาดบ้างแบบนานๆที่แบบมันมีคราบหนักๆก็กวาดได้ แล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ คือจริงๆอ่ะถ้าจะเอาสะอาดจริงๆอ่ะมันต้องย้ายบอนสีไปไว้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ล้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอเติมน้ำฝั่งนี้เสร็จก็ย้ายบอนสีไปฝั่งใหม่ฝั่งใหม่นั้น แล้วก็มาล้างฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ขี้เกียจนะฮะเราใช้ความรวดเร็ว โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ อันนี้มันก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะคือการวางแผนโรงเรือนถ้าวางแผนดีมันก็บริการเอ้ยบริหารได้ดีนะไม่ใช่บริการบริหารทรัพยากรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีนะครับ เราลงทุนไปหนึ่งครั้งเราวางแผนให้ดีเลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย